จ้าเอ๋ สองหัวไม่ใช่สองหัว หัวเดียวแต่2 เม็ดมารอบนี้แล้วทุกคนผมจะตั้งสติลุยต่อรอบนี้ผมจะลุยเดียวเลยอุ้ยอุ้ย แตกไปหนึ่งไอเซฟ
Double kill.
รัวจัด รัวจัด
Triple kill.
skin ปืนใหม่โคตรรัว skin ปืนนี้ทุกคนนี่ อัตราในการยิง2บวกเจาะเกราะอีก1นะทุกคนรัวจัดมาต่อ เขาอยู่ตรงนี้ทุกคนเราเอาปืนนี้ยิงมาดูนะ มันจะขึ้นหัวหรือเปล่า มันจะขึ้นหัวหรือเปล่า โอ้ยอันนี้หัวเข่า รัวจนเหมือนลาดเพื่อนอะตอนเนี้ยมาต่อ เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนอยู่ที่ไหนโอ้โห300 กว่าเมตรเกือบ400ไปลุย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยเอา กำลังจะยิงเลยแม่งตายต่อหน้าเลยมันเห็นเปล่าวะว่าเราอยู่ตรงนี้มันไม่เห็นอุ้ยมันเห็นมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว เราฉีกซานติโน่ไปขวาเลยจ้าเราก็โยกไปทางขวา เราก็โยกไปขวาเลยจ้า มาเจอยิงใครมีใครมีใครมีใคร สาหัสไอ้นี่สาหัสไอ้นี่เจ็บ ยิงใครยิงใครอุ้ยร่างทองออกก่อนออกก่อนแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ล้มเองเรียบร้อยล้มล้มนะครับผมแล้วรู้สึกว่าจะมีผู้สาวอีกคนนะ
Dominating. ตรงนี้
นั่นไงมีผู้สาวอีกคนนึงแม่งอยู่ข้างหน้าเลยกูนึกว่าอยู่ไหน อ้าวผู้สาวหนีผู้สาวหนีแบบนี้แหละเราไปต่ออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทางนั้นค่อยเคลียร์เคลียร์ทางนี้ก่อนเฮ้ยอยู่ไหนวะ ทางนู้นอยู่ที่โล่งอ๋อนี่ไงนี่ไง บอกเลยว่าโคตรรัว ดูดิฟังจากเสียงคนเอาไปยิงไกลด้วยปืนเนี่ยโอเค โอ้โหโคตรรัวโคตรโคตรรัวนะคนแม่งรัวจัดโคตรรัว ไปเลยเราไปชุบเพื่อนก่อน สักครู่นะเพื่อนเดี๋ยวเราไปชุบให้นะไปมาต่อ โอเคชุบแบบนี้เลยจ้านี่โอเคพร้อม มาเดินหาเลยตอนนี้คนเลยเยอะอยู่ด้วยเดินหาเลย เฮ้ยยังไงนั่นไงเจอละเจอละไป มาเบอร์2ก็น่าจะเห็นละตอนนี้ เบอร์2ก็น่าจะเห็นละยิงกันอยู่ข้างล่าง โอ้โหรัวจัดดูดิแบบเลือดแตกเลือดแตกแต่ยังไม่ตาย โอ้ยเพื่อนเคลียร์ไปละ โอ้โหไปเรียบร้อยตอนนี้เพื่อนเคลียร์ตายละแม่งก็ดักอยู่ในบ้านเนาะหาต่อเลย จะไปวิ่งไหนเนาะ คนไปอยู่ไหนกันหมดคนไปอยู่อ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมาเรามาดูกันถ้าเรายิงไกลๆมันจะรัวแค่ไหนอยู่กลางน้ำเลยนั่นไงอยู่กลางน้ำอยู่กลางน้ำ โอ้โห ไม่ได้วะมันได้เปรียบเราวะ โอ้โหแม่งโคตรรัวตายแตกแล้วมันทำไมถึงไปหลบข้างหลังวะเนี่ยแบบชุดเดียวอะแต่ว่าเลือดมันไม่เต็มไปต่อทุกคน อ๋อมันหลบตรงนู้น มันหลบตรงไอ้วอลนู้นไอ้วอลตรงนู้นไม่มีคน ดูดิ มาต่อ ไม่ได้วะไม่ได้วะมาเข้าไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสวน <laughs> มันสวนมา มันสวนมาเจ็บเหลือเกิน ดูดิ โคตรรัวโคตรรัวครับน้องโอ้แต่ว่ารัวข้อดีก็รัวแต่ข้อเสียก็มีนะกระสุนหมดเร็วเกิน ไม่ได้วะทุกคนไม่ได้วะใจเย็นจัดไอ้นี่ ดูดิมามึงมากูรัวกูรอวัดเลยกูรอยิงเลย มาโผล่มา โผล่มารอยิงเลยไม่สนเลยรอยิงเลยรอยิงเลย รอยิงโคตรรัวทุกคนขนาดมันจะหลบมันยังหลบไม่ทันเมื่อกี้ เห็นปะ มันจะหลบมันยังหลบไม่ทัน เรียบร้อยฆ่าตัวตุย เฮ้ยมีใครมาวะอ๋อเพื่อนไปลุยต่อเราใช้แต่ปืนนี้แหละตอนนี้มาทิ้งเลยปืนนี้ทิ้งเลยเกะกะ ปืนเดียวพอรัวแรงอ่ะเพราะมันเป็นเจาะเกาะผสมกับอัตราในการยิงแต่น่าจะเป็นกระบอกแรกที่มาและเป็นปืนนี้ดูนะโคตรรัวโคตรเร็วดูดิดูกระสุนดิดูกระสุนดูกระสุนเอ้าแต่ก็โอ้โหแม่งเรียบร้อย ดูดิดูดิ
Killing spree.
ดูดิ โห รัวจัด ซานิโน่ไปซ้ายคนนั้นโอ้โหดูดิรัวจัด ตายอะไรขอละกันใครไม่รู้ยิงไว้รัวจัด มายังไงต่อ รัวจัดรัวจัดจัด เราเอ้ย M79 มาจากไหนวะขอแล้วกันอ้าวไม่โดน <laughs> อ้าวอยู่ข้างในนี้ก็อ๋อมันมีแป๊บนึงเรามีไอ้วอลป่ะวะ เราปิดวอลไม่ให้มันออกดีกว่า <laughs> ปิดไม่ให้มันออกจ้าปิดโอ้ยมันรู้มันรู้ มันรู้มันรู้ แป๊บนึงมันอยู่ข้างในอะทุกคน มีรูเล็กๆไหม เออมีรูเล็กๆไหมมีรูเล็กๆไหม ไม่โดนโอ้โหไม่โดนว่ะ มาเอาแบบนี้แหละไม่โดนก็แบบนี้แหละ มา มา ถ้าไม่โดนก็แบบนี้แหละโอ้ยกูตายเพื่อนโอ้ยทุกคน โอ้ยกำลังรัวมันเลย <laughs> มาขอที่หนึ่งหน่อยได้ไหมเกมนี้ เพื่อนระวังนะเพื่อนมันมีลูกซองเพื่อนสู้ๆเพื่อน เธอสู้ๆนะเธอเธออย่าตายนะเพื่อนเหลือ3คนสุดท้ายอาหมวย วิว สู้ๆเธอปืนนี้มันเปลี่ยนได้2โหมดโหมดระเบิดได้นะถ้าเธออยากยิงไกลเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าตรงนี้ตรงนี้เลยข้างหน้าทางขวาทางขวาขวา ออกประตูแล้วอยู่ทางขวาเพื่อนเมื่อกี้เห็นไหมแล้วจะอยู่ขวามือเพื่อนเออมันอยู่ตรงระหว่างมุมอ่ะเพื่อนอย่าวิ่งแบบนี้เสียวเดี๋ยวมันจะโผล่มายิง อาหมวยสู้ๆอาหมวยอาหมวยต้องที่หนึ่งเราฆ่าไป10 กว่าคิวแล้วเราพักให้อาหมวยฆ่าบ้างเรายอมตาย อาหมวยวางระเบิดไว้แล้วอาหมวยมันอยู่ทางเนี่ยทางซ้ายข้างหน้านี่เลยอาหมวยข้างหน้านี่เลย ทางขวาถ้าอยู่หันมาทางนี้ทางขวาเนี่ยมันอยู่มุมนั้นแหละเออมุมนั้นแหละมุมที่อาหมวยหันไปมองเมื่อกี้เออแถวนั้นแหละแถวมุมนั้นแหละเออแถวนั้นแหละข้างหลังดิอาหมวยมันอยู่ข้างหลังไม่ใช่มุมนี้ เออมุมข้างซ้ายอ่ะ อาหมวยเราไม่ได้กดดันเธอนะแต่มันมาใกล้เธอแล้วเออตรงนั้นแหละอาหมวยตรงนั้นแหละ เตรียมตัวอาหมวยสู้สู้อาหมวยสู้สู้อาหมวยสู้สู้ อาหมวยสู้สู้อาหมวยสู้สู้อาหมวยสู้สู้อีกนัดเดียวอาหมวย เปลี่ยนปืนไปหมดระเบิดเปลี่ยนปืนไปหมดระเบิดแล้วก็หย่อนระเบิดเข้าไป ปืนเปลี่ยนโหมดได้อาหมวยยิงขาอาหมวยโอ้โห โหย เรียบร้อย โหดจัดอาหมวยเรากดไลค์ให้เลยเรากดตบมือให้ด้วย สเต็ปนอนยิงสเต็ปนอนยิงรูไอวอลอาหมวยเราจะที่หนึ่งแล้วอาหมวยสู้สู้ อาหมวยสู้สู้อาหมวยสู้สู้ ระวังระวังอาหมวยระวัง ข้างหน้าอาหมวยเอาระเบิดไล่มันมาได้นะถ้าอาหมวยอยู่ตรงนี้แล้วอาหมวยยิงมันไม่ได้อาหมวยปาระเบิดไปได้นะ ได้นะอาหมวย แบบปากดไว้อะเดี๋ยวมันน่าจะหนีออกมาเองอะปากดไว้หลายๆลูกถ้าลูกเดียวน่าจะไม่พอ เรียบร้อยอาหมวยมันโดนระเบิดไหม อาหมวยเปลี่ยนปืนได้อาหมวยเห็นข้างบนไหมปืนนี้มันเปลี่ยนโหมดได้นะ สู้ๆอาหมวยสู้ๆขอสเต็ปนอนยิงอีกรอบนึง อาหมวยสู้ๆอาหมวยสู้ๆ อาหมวยสู้ๆสุดยอดอาหมวยมีหมีด้วยอาหมวยสู้ๆอย่ายิงอาหมวยเอออาหมวย อาหมวย